สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ เหินฟ้าอินดี้จะพาทุกคนมาทำยำปลาทูทานกันนะคะอร่อยๆแซ่บๆเลยค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ เอาปลาทูทอดค่ะทุกคนเนี่ยค่ะนะคะปลาทูนะคะแล้วก็มาแกะทอดเสร็จแล้วก็มาแกะนะคะเอาแต่เนื้อมานะคะทุกคนนะคะ ก็ไม่พูดเยอะแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำพร้อมกันเลยนะคะทุกคนมาเลยค่ะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ขอแกะเนื้อปลาทูก่อนนะคะทุกคนเนี่ยค่ะนะคะ ปลาทูก็ประมาณสักเอ่อ ตัวหนึ่งก็น่าจะพอค่ะทุกคนนะคะ นะคะขอแกะใส่ถ้วยนี้เลยแล้วกันนะคะทุกคนนะคะแกะใส่ถ้วยนี้เลยนะคะเนื้อเยอะๆฉ่ำๆเลยค่ะทุกคนปลาทูตัวใหญ่ๆเลยวันนี้ ค่ะแกะเอาแต่เนื้อมานะคะ ทำอร่อยๆนะคะ อาหารเพลค่ะทุกคนวันนี้อาหารเที่ยงนะคะมื้อเที่ยงค่ะนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเยอะค่ะมันวันนี้เหินฟ้าอินดี้เอาปลาทูมาตัวใหญ่หน่อยค่ะ ทอดเสร็จแล้วก็มาแกะเอาแต่เนื้อมันนะคะเครื่องนั้นก็ ไม่มีอะไรเยอะค่ะทุกคนก็มีหอมแดงนะคะหอมหอมแดงหั่นนะคะ หั่นประมาณบางๆค่ะทุกคนนะคะประมาณสามหัวนะคะ แล้วก็ตามด้วยผักชีใบเลื่อยค่ะทุกคนนะคะแล้วก็ ต้นหอมนะคะประมาณหนึ่งต้นค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็หั่น พริกขี้หนูสวนค่ะทุกคนจะได้แบบว่าโรยตามลงไปด้วยค่ะจะได้จัดจ้านหน่อยค่ะนะคะ ก็มีพริกป่นค่ะทุกคนนะคะมีพริกป่นด้วยนะคะจะได้หอมๆนะคะ ก็มีเครื่องปรุงรสพวกน้ำปลานะคะมันมะนาวนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะแต่วันนี้เหินฟ้าอินดี้ใส่มะม่วงด้วยค่ะทุกคนนะคะ สับมะม่วงใส่ไปด้วยนะคะ อร่อยอร่อยเลยวันนี้นะคะ มื้อเที่ยงค่ะทุกคนนะคะอร่อยอร่อย มื้อเที่ยงต้องกินแบบว่า เผ็ดๆจัดจ้านหน่อยค่ะทุกคนนะคะ ตอนเย็นจะได้ไม่ต้องกินเยอะค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนเนื้อเยอะๆมากเลยค่ะนะคะ ยำหนึ่งตัวนี้ก็ได้เยอะเลยนะคะวันนี้ กินกับแกล้มกับผักค่ะทุกคนนะคะผักก็มีถั่วฝักยาวนะคะแล้วก็มีเอ่อ เอ่อ มะระค่ะทุกคนนะคะมะระขี้นกค่ะนะคะ มีผักแกล้มหลายอย่างอยู่ค่ะวันนี้นะคะ กับข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะตบท้ายนะคะ เดี๋ยวทุกคนมากินพร้อมกันกับเหินฟ้าอินดี้นะคะ อร่อยอร่อยมากินพร้อมกันเลยค่ะ มากินแซ่บๆพร้อมกันเลย รสชาติแบบจัดจ้านในย่านนี้เลยจ้า ค่ะหลังจากเราแกะเนื้อปลาทูเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนนะคะเดี๋ยวเราก็มาเตรียมทำยำกันเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ขอเช็ดมือซะหน่อยค่ะ ค่ะทุกคนนะคะเรียบร้อยค่ะนะคะ ก็ไม่มีอะไรเยอะค่ะทุกคนก็อย่างที่เหินฟ้าอินดี้บอกอะค่ะนะคะ เครื่องยำนะคะ ก็จะนี้พริกขี้หนูสวนค่ะนะคะเหินฟ้าอินดี้ก็ได้หั่นหั่นไว้ค่ะ เตรียมไว้เดี๋ยวโรยตอนท้ายตบท้ายตอนท้ายเลยนะคะ ตอนที่เราจะกินค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาจ้ะนะคะ น้ำปลานะคะ อ่าแล้วก็มีผงชูรสนิดหน่อย ถ้าคนไหนไม่รับประทานก็ไม่ต้องใส่ค่ะ นะคะตามด้วยน้ำปลาร้านิดนึงค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะปลาร้านี่นะคะนิดหน่อยนะคะถ้าบางคนไม่กินปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ใส่แต่น้ำปลานะคะ แล้วก็มีข้าวคั่วค่ะนะคะ มีข้าวคั่วนะคะ อ่ะข้าวคั่วอยู่ที่นี่นะคะเนี่ยค่ะ ทุกคนข้าวคั่วเนี่ยค่ะนะคะข้าวคั่วเนี่ยนะคะ แล้วก็มีพริกป่นค่ะทุกคนนะคะพริกป่นนะคะ ถ้าเป็นไปได้เราเอ่อเอามาคั่วเองหรือว่าโขลกเองหรือปั่นเองนี่จะอร่อยกว่านะจ๊ะ อันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็มาเอามาเอามาคั่วเสร็จแล้วก็มาปั่นเองค่ะทุกคนนะคะ อ่าตามด้วยผงรสดีนิดหน่อยก็ได้นะคะ ทุกคนเพิ่มความแซ่บนะคะ แต่ถ้าบางคนไม่รับประทานก็ไม่ต้องใส่ค่ะนะคะ โอเคค่ะ ไม่พูดเยอะค่ะ เดี๋ยวตามมาทำเลยนะคะ วันนี้มาทำเลยค่ะนี่ค่ะเหินฟ้าอินดี้ก็ได้แกะเนื้อปลาทูอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ ใส่ลงไปในเอ่อถ้วยอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะเหินฟ้าอินดี้ขอเอ่อ ใส่ถุงมือหน่อยแล้วกันนะคะอ่ะเดี๋ยวอ่าเรา เตรียมนะคะเตรียมหั่นมะนาวไว้เลยค่ะ ทุกคนเนี่ยค่ะนะคะมะนาวนะคะ มะนาวถ้าเราเอาเปรี้ยวเยอะแล้วก็ใส่เยอะหน่อยค่ะ ทุกคนใส่เป็นลูกเลยก็ได้ค่ะนะคะ อันนี้คือเหินฟ้าอินดี้จะไม่ได้ใส่เยอะค่ะ เพราะว่าเหินฟ้าอินดี้มีอันนี้แล้วค่ะ ทุกคนเนี่ยค่ะมี มะม่วงนะคะ มีมะม่วงด้วยจะใส่มะม่วงด้วยนะคะอันนี้เนี่ยค่ะ แล้วก็มี หอมแดงค่ะทุกคนแล้วหั่นประมาณนี้ค่ะนะคะ ไม่ต้องเล็กไม่ต้องใหญ่เอาพอดีคำพอดีคำอร่อยอร่อยอะค่ะ ทุกคนนะคะผักชีใบเลื่อยต้นหอมเห็นไหมคะนี่ค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามายำเลยค่ะ ทุกคนพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ใส่ถุงมือหน่อย อันนี้คือจะไม่ ไม่คนนะคะก็คือจะใช้เป็นมือขยำเอาทุกคนนะคะ คนเอาก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เหินฟ้าอินดี้ว่าจะใช้มือ เพราะว่ามันจะได้ขยำเข้าเนื้อเข้ารสเข้าชาติดีค่ะ ทุกคนนะคะ ค่ะ ค่ะ ขยำเลยค่ะ ทุกคนนี่ นะคะ เอาพริกค่ะทุกคนนะคะพริกป่นเนี่ยค่ะนะคะ ถ้าเรากินรสจัดหน่อยแล้วก็ประมาณ สองช้อนโต๊ะค่ะทุกคนนะคะ พริกป่นนะคะ ส่วนข้าวคั่วนี่เหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่อย่างนี้หมดเลยค่ะทุกคนนะคะ ใส่ลงไปหมดเลย นี่ค่ะทำง่ายๆค่ะทุกคนนะคะ อ่า ตามด้วยผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะทุกคนนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็ม เพราะว่าปลาทูมันอ่ามันอร่อยแล้วค่ะมันนัวแล้วค่ะทุกคนนะคะ เพราะว่ามันเป็นปลาทูนึ่งเขาก็แช่ใส่น้ำเกลือมามั่งแล้วอะค่ะนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะทุกคนน้ำปลาก็นิดหน่อยค่ะนะคะ ตามด้วยนะคะ น้ำมะนาวค่ะทุกคนนะคะน้ำมะนาวนะคะนี่ น้ำมะนาว มะนาวนี่เหินฟ้าอินดี้ก็จะใส่ประมาณลูกนึงอะค่ะเพิ่มความแซ่บค่ะ ค่ะทุกคนนะคะแล้วก็ เอ่อ ตามด้วยนะคะเครื่องที่เนี่ยค่ะเมื่อกี้ค่ะที่เหินฟ้าอินดี้ได้หั่นไว้ค่ะทุกคนใส่ลงไปหมดเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวเราจะไปขยำกันแล้วค่ะคันนี้นะคะ ขยำยำยำลงไปเลยค่ะจะได้เข้ารสเข้าชาติค่ะทุกคน อ่านะคะตามด้วยผงชูรสนิดหน่อยค่ะทุกคนนะคะถ้าเราไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะอ่านิดนึงนะคะติดไปช้อนนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความอร่อยหน่อยค่ะทุกคนนะคะ อ่ะโอเคค่ะนะคะ อ่าน้ำปลาร้านิดนึงค่ะทุกคนนะคะ น้ำปลาร้านี่ขาดไม่ได้เลยค่ะ สูตรเหินฟ้าอินดี้เนี่ยใส่น้ำปลาร้านิดนึงค่ะไม่ใส่เยอะค่ะเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะ เพราะว่าวันนี้เครื่องเราแน่นมากแล้วค่ะนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็มานำมาขยำอย่างนี้เลยค่ะนะคะหรือจะใช้เป็นทัพพีคนเราก็ได้นะคะแต่ว่าสูตรเหินฟ้าอินดี้เนี่ย ขอใช้เป็นมือขยำเอาใส่ถุงมือนะคะแล้วก็ใช้เป็นขยำเอามันจะได้เข้าเนื้อเข้ารสชาตินะคะทุกคนนะคะมันจะเข้าทุกอนูเลยค่ะนะคะ นี่ เห็นไหมคะทุกคนน่าน่ารับประทานไหมคะนี่ นี่ค่ะนะคะ มะม่วงโอ้โหแซ่บๆเลยค่ะทุกคน สูตรเหินฟ้าอินดี้นี่รับประกันค่ะแซ่บมากๆเลยลองไปทำดูค่ะทำกินทำขายก็อร่อยนะคะยำปลาทูเนี่ยค่ะกินกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าอ่า อ่าจ้ำกับข้าวเหนียวก็อร่อยค่ะทุกคนนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ ข้าวสวยข้าวเหนียวข้าวอะไรได้หมดเลยค่ะทุกคนนะคะแล้วแต่สะดวกค่ะใครทานข้าวเหนียวก็กินกับข้าวเหนียวค่ะใครทานข้าวสวยก็กินกับข้าวสวยได้เลยนะคะแล้วแต่สะดวกค่ะ นี่ค่ะทุกคนนะคะหลังจากเข้าเนื้อเข้ารสชาติเต็มที่แล้วนะคะทุกคนเนี่ยค่ะนะคะเราก็จะ ตักใส่จานนี้เลยค่ะทุกคนเตรียมรับประทานค่ะเรียบร้อยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะยำปลาทูง่ายๆค่ะแต่ว่า เเขาอร่อยมากๆเลยค่ะสูตรนี้ค่ะนะคะทำง่ายแต่อร่อยจ้ะนะจ๊ะทุกคน นี่ค่ะเหินฟ้าอินดี้ก็ไม่พูดเยอะแล้วจ้ะเดี๋ยววางลงในจานนี้เลยค่ะเดี๋ยวจะดูพร้อมๆกันค่ะยำปลาทู สมุนไพรแซ่บๆสูตรเหินฟ้าอินดี้ค่ะทุกคน สูตรนี้แซ่บหลายค่ะ อยากให้ทุกคนมาชิมด้วยจริงๆค่ะมันอร่อยจริงๆค่ะ แซ่บหลายแซ่บหลายค่ะ นี่ จัดจ้านในย่านนี้เลยค่ะรับประกันค่ะนะคะโรยด้วยนะคะพริกขี้หนูสวนค่ะทุกคนที่เมื่อกี้ที่เหินฟ้าอินดี้ได้หั่นไว้นั่นแหละค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ ยำปลาทูค่ะทุกคนขออนุญาตถอดถุงมือหน่อยค่ะ โอเคเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวมาทานด้วยกันกับเหินฟ้าอินดี้เลยค่ะทุกคน เรียบร้อยจ้ะ เนี่ยค่ะตามด้วยนะคะทุกคนตามด้วยข้าวสวยร้อนๆค่ะทุกคนนี่ นี่ค่ะได้แล้วค่ะยำปลาทูสมุนไพร ค่ะทุกคนนี่ เครื่องแน่นๆค่ะนี่มีถั่วฝักยาวค่ะแล้วก็มี เอ่อมะระขี้นกค่ะทุกคนอ่อนๆวันนี้อ่อนๆค่ะนะคะแล้วก็มี มะเขือเทศสีดานิดหน่อยค่ะทุกคนนี่นะคะ ตามด้วยข้าวสวยร้อนๆค่ะทุกคนนี่แซ่บหลายแซ่บหลายมาค่ะมาทานพร้อมกันกับเหินฟ้าอินดี้เลยค่ะทุกคนนี่ นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนดูใกล้ๆหน่อยนะคะ นี่นะคะน่ากินไหมคะทุกคนนี่ นี่น่ารับประทานไหมคะนี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะวันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็พาทุกคนมาทำ ยำปลาทูสมุนไพรนะคะสูตรเหินฟ้าอินดี้ค่ะทุกคนแซ่บๆเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวทุกคนมาทานพร้อมกันกับเหินฟ้าอินดี้นะคะ วันนี้เหินฟ้าอินดี้ก็คงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวขอไปรับประทานอาหารก่อนนะคะฝีมือตัวเองเนี่ยค่ะยำปลาทูเนี่ยนะคะแซ่บๆเลยค่ะนะคะถ้าคุณทุกคนจะทานมาตามมาทานด้วยกันนะคะกับเหินฟ้าอินดี้ค่ะ วันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนนะคะท้ายที่สุดแล้วก็เหินฟ้าอินดี้ก็ขอฝากกดติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งดิ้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 งให้เหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะจะได้ทำคลิปต่อๆไปให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเหินฟ้าอินดี้นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า